อ่าวันนี้โมตาดก็มารีวิวนะครับนะอัปเดต ที่ร้านเสี่ยไอนะครับร้านเสี่ยไอ อ่าตามสภาพนะครับมีทั้งรถไถเล็กรถไถใหญ่นะครับตอนนี้ก็ นะครับเน้นไปทางซาลี่รถบรรทุกแก้อ้อยแก้หยังไถมีรถไถเราก็สั่งซาลี่ได้ นะครับพอดีเดินผ่านมาก็เจอผาน นะครับเพิ่งลงมาใหม่นะครับเพิ่งลงมาใหม่ นะครับตามสภาพยังไม่ได้บิวเก็บงานนะครับยังไม่ได้บิวเก็บงาน อ่าเริ่มตั้งแต่ รถไถสมเนี่ยนี่เนาะแม่นวะตัวเนี้ย
ใช้ได้รุ่นใหญ่ใช้ได้หมดเลย
ใส่ได้รุ่นใหญ่พวก M
รุ่นเอ็ม
หก
ขึ้นไป
M ขึ้นไป
ครับ
โอ
รถไถให้ญ่
ตัวนี้เคลื่อนพันยังเนี่ย
ผานเห็นมีสองขาสำหรับไถดินแข็ง
อืม ไถดินแข็งสองขา
ครับสองขาดินเหนียวดินแข็ง
เคยเห็นแต่ว่าผ่านสามผ่านสี่พวกนี้
ครับสามารถใส่สามขาสี่ขาได้
โอ้ สามขาสี่ขาได้
ครับ
โอ้ใส่เพิ่มเติมได้แต่มันมีตามสภาพนี่
นะครับตอนนี้มีแค่นี้แต่ว่าอีกขาหนึ่งมีให้
โอ้ อีกขาหนึ่งไม่ให้อยู่สิเป็นสามมันปะ
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้เท่าใดเนี่ยตามสภาพนะ
ตัวนี้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้า
ครับ
นี่ราคาตามสภาพนะครับแต่ว่าสิมีขานี่ให้เพิ่มอีกอยู่ขาหนึ่ง
มีขาให้ ขาหนึ่งเป็นสาม
อ่าจะเป็นสามนะครับ ตัวนี้ไถพ่วนบ่ ได้หลายเนี่ย
อ้วนครับ
ใส่ของพวกฟอร์ดพวกหยัง
มันครับรุ่น เอ็ม
ใส่รถเอ็ม
ขึ้นไป รถไถใหญ่
รุ่น เอ็มรุ่น เอ็ม พวกฟอร์ดพวกอันคูโบต้าได้เบิดปะ
ใช่ครับ
โอ
ตานิวฮอลแลนด์จอห์นเดีย
้ จอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์ใส่ได้เบิด
ครับ
ตัวนี้จะเป็นพานสองสี่ห้าพานห้ามาขึ้น
หาใบ
พานพ่วนพานห้าตัวนี้เท่าไหร่ครับนะ
ตัวนี้ถ้าตามสภาพก็อยู่หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้า
ครับ
โอ้หมื่นเก้านะครับ หมื่นหกหมื่นเก้าตามสภาพ เอาไล่เข้ามาใกล้ๆอันกวางเอเล่อยู่นี่บ่ได้สภาพอาจจะบ่สวยงามแต่เพื่อลูกค้าหาเบิ่งมาถามหาดูๆได้ผ่านมือสองเนี่ยมีบ่สภาพราคาบ่สูง พวกนี้คือกันบ่เนี่ย
นั่นครับ
ราคา
ใช้ได้ลงรถไง
อ่าใส่รถใหญ่ได้ราคาเนี่ย
ราคากะอยู่หมื่นบ่ขามสองหมื่นครับถ้าถ้า
เออหมื่นกว่าบ่ขันสองหมื่นนะ
ครับ
เอาสภาพผมบ่ได้เก็บงานนะครับ เพิ่งลงจากรถมาใหม่นี่นะฮ้อนๆอยู่นะ เนี่ยร้อนๆอยู่เลย ตัวนี้นะครับ
ตัวสม
ตัวส้มเนี่ย
ตัวสมนี่สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามเป็นผานของอีหยังไม่มีซื้อมันปะ
ครับ ของสยามคูโบต้า
ของสยามเลย
ครับตาช้าง
เป็นผานของสยามคูโบต้าเลยนะครับ สยามคูโบต้าเลย โอ้ เนี่ยผานพ่วนเพิ่น สยามคูโบต้าผานพ่วนผานพ่วน ตัวนี้แหละครับตัวนี้ตัวนี้ผานสามไง
นี่เป็น ผานสาม ซี เอ็ม ที
ซี เอ็ม ที โอ
ครับตัวนี้อ้ยู่ สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง ตัวนี้สามหมื่นสอง ซี เอ็ม ที
ใบเต็มเต็มยังไง
ใบยังใหญ่ๆเต็มๆอยู่
ครับ
ผ่าน ซี เอ็ม ที ตัวนี้เท่าไรก็คือสามหมื่น
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง ตัวนี้ เอช ซี ให้ไหมเก็บงานเหรอบานผ่านอาจมีบินบ้าง
มีบินเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้ผ่านสามตัวนี้
ตัวนี้หมื่นหกครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทหนึ่งหมื่นหกพันบาท ตัวนี้แตกเล่านี้นะครับตามสภาพเก็บซีให้ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เรื่องของผานนะครับสายไถสายดันมีสุรุ่นนะครับคอยถามพวกนี้ตีรถสมเนี่ยเนาะ
นั่นครับรถไถบ่เกินห้าสิบแรง
รถ บ่เกินห้าสิบแรงนะครับเอาราคาคร่าวๆด้วยนะเท่าไหร่นะ
ราคาถ้าเป็นพานสามตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ สองหมื่นสี่ห้าร้อย
สองหมื่นสี่ห้าร้อย
เป็นของตาช้างเลย
เป็นของตาสร้างเลย
ครับถ้า
ของคูโบต้าแท้เลย
ถ้าเป็นผานสี่อยู่ สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด โอ้ พวกนี้จะแพงกว่า
ตาช้างมันจะแพง
อืม
แล้วถ้ารุ่นทั่วไปก็ถือ
รุ่นทั่วไปก็ถือ
ครับหมื่นกว่าบาท
ก็มีคือกันรุ่นทั่วไปนะ
ครับหมื่นกว่าบาท
รุ่นทั่วไปรุ่นทั่วไป มีว่าทั่วไปที่ว่ามันถึงเนี่ยเท่าไหร่นะบ่มันตาสร้างนะ
หมื่นหกครับ
หมื่นหก โอ
ราคาเริ่มต้นที่หมื่น้
เริ่มต้นที่หมื่นหกนะ หมื่นหกหมื่นหกผ่านทั่วไป มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายสภาพหลายราคา เก่าใหม่ นะครับถูก มาเบิ่งกันได้นะครับใครบ่อยากได้ผ่านไหมผ่านไหมก็ราคาสามสี่หมื่นบ่
สี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ
สี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ
แล้วแต่ยี่ห้อ
แล้วแต่ยี่ห้อ อ่าจอดเครื่องเครื่องนี้พี่ โอ้ผ่านหลายผ่านหลาย เครื่องปลูกอ้อยก็มีบ่นะ
นี่ครับ
โอ้ โอ้สภาพเก็บงานว่างเลยพี่ก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เอาแวะเบิ่ง แอล สองสี่ศูนย์ คูโบต้า ตัวนี้ยางหัวเด้อนะ
อยากว่าครั้งหนึ่ง
เอ่อยางหัวขางหนึ่งตัวนี้มันรถเข้าเดียวนะครับ
รถเขาเดียว
บ่ได้สตาร์ทให้ฟังที่มันนี่ตามสภาพ
รถใช้งานได้ปกติครับ
รถใช้งานได้ได้เป็นปกติ
ครับใช้งานได้ทุกระบบ
นะ ทุกระบบเลย
ครับ
อืมสาดสีเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยให้ดูดีจังหน่อย สภาพสภาพตัวนี้ยางมันจะรั่วนะ ยางรั่วยางรั่ว ลองคนเอาไปขนของอยู่ มาจอดทิ้งไว้กับยางหัวซ้ำตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าต่อรองได้นะครับสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า
ต่อรองส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับต่อรองได้ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเกินนั้นก็ว่า กันไปมารับหรือ จะจ้างต่อนะครับจะจ้างต่อคูโบต้า แอล สองสี่ศูนย์นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นห้า เบื้องเครื่องปลูกอ้อยแล้วก็ซาลี่รถตัวอ่า อีหยังก็ล่ะพวกนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนั่นปะ
สาลี ครับ
โอ้
สารสาลี
หลายหลาย
เครื่องปลูก
เครื่องปลูกเนี่ยเท่าไรครับเครื่องปลูกอ้อยนะ
เครื่องปลูก ราคาเริ่มต้นสามหมื่นเก้าห้าร้อย
ราคาเริ่มต้นสามหมื่นเก้าห้าร้อย
ครับตัวนี้ของรถไง
เป็นของรถไง
ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดเนาะ ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดเป็นของรถไง
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลสี่หมื่นเจ็ดเป็นของรถใหญ่พวกเอ็มขึ้นไปแม่นบ่ครับเนี่ย
ของเอ็มเอ็มขึ้นไปของ
อืม
กลกิจ
ของกลกิจ
บริษัทกลกิจ
ของกลกิจกลกิจ
กลกิจลานโก
โอ้ของตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ของรถรุ่น L
อันนี้รุ่น L
อ่าบ่เกินห้าสิบแรง
M สีใหญ่ L สีล่องสีล่องลงมาอีกอ๋อ
ครับ รุ่นบ่เกินห้าสิบแรง
รุ่นบ่เกินห้าสิบแรงตัวนี้เท่าไหร่ครับนะ
สามหมื่นเก้าห้าร้อย
สามหมื่นเก้าห้าร้อยสามหมื่นเก้าห้าร้อย เครื่องปลูกอ้อยมือสองเก็บงานบิ้ว นะครับพร้อมใช้งาน เอามาใส่ในใส่ได้เลยเนาะ
ใช้งานได้เลยครับ
ใส่งานได้เลย
เอาอ้อยมาเดี๋ยวลองปลูกให้
ลองปลูกให้เบิ่งได้
ครับมีรถลอง
นะครับ เดี๋ยวมีรถลองให้ ตัวนี้น้อยลงมาอีกเด้อป่ะนะ
คือกันครับซ้ำกัน
ตัวนี้
ซ้ำกัน
คือคือคือกันป่ะ
ครับ
อืม
มันอยู่ต่ำ
โอ้อยู่ต่ำลงอีกเท่าไหรครับตัวนี้
ตัวนี้สามหมื่นเก้าห้าร้อย
สามหมื่นเก้าห้าร้อยสามหมื่นเก้าห้าร้อย อืม เอามันมาเห็นคอกแล้วอันนี้คอกอ่าเล็กยังกว่าไหนก็ว่าไหนบ่ เล็กก็ว่าไหน
น่าจะแม่นอยู่ครับ
แม่นครับเล็กก็ว่าไหนคอก
เป็นครอบแคบ
อืม
ของรถครับ
คอกรถแคป
ครับ
รถแคปตอนเดียวก็มีตัวนั้น
ตอนเดียวจะเป็นตัวนั้นครับ
โอ้เท่าไรแล้วครับตัวนั้น
ครอบครอบตัวนี้อยู่แปดพัน
แปดพัน
ครับ
คอกเหล็กก็ว่าไหนนะครับ
ครับ
กันสนิม อ่าไปเบิ้งซาลี่แล้วก็รถลากอ่าตัวนี้ลากยังไงฮะ
ลากรถเกี่ยว
ลากรถเกียว
ลากรถไถอเนกประสงค์
ลากรถไถอันนี้ประสงค์ลากรถเกียว ตัวนี้ก็ใส่งานพร้อมพร้อมที่จะขายพร้อม
ได้งานของขายพอ่มีไฟ
เอ อ มีไฟให้พร้อม
มีไฟต่อไฟให้
โอ้ ผู้ใดมีแมคโครหน่อยจกล่องแม่นวะ ตัวนี้ลาก ซาลี่ตอนนี้กำลังประกอบอีกหลายลำอยู่นะครับตัวนี้ซาลี่ สี่ล้อ โอ้ สปอร์ซาลี่นี่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม อืม สามหมื่นสามซาลี่ตัวนี้สามหมื่นสาม
เล็ก เล็ก
มีระบบไฟให้พร้อม
ล้างซี
เล็ก
เล็กล้างซีนิ้ว
เล็กล่างสี่นิ้ว
ครับเพื่อนเป็นเพื่อนปั๊มลาย
คือมันปั๊มไล่ให้
ปั๊มตีนเป็ดตีนไก่
อื ม งามๆสวยๆไปเลย อ่าคูโบต้าเรายังเหลืออยู่ ตัวนี้มันเป็นคูโบต้าบ่ฮะแม่นบ่
ตัวนี้
หรือหรือ
คูโบต้าครับเขาบอกว่าคูโบต้าเป็นขายมาก
เป็น นะคูโบต้านะครับเพราะมันเป็นสองเผานะผมบ่เคยเห็นมันก็เลยถามมึง
ครับ
เป็นของคูโบต้าคูโบต้าคูโบต้า
คูโบต้า เกานอก
เก่านอกนะครับดอกยางเต็มๆสตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับมีตัวตนเป่าเนาะ ที่จะให้มีมีอุปกรณ์นะวะ
ราคานี่เป็นตัวเป่าครับ ตัวนี้เป็นโฟวิวสองเป้า
เอ่อ ตัวนี้เป็นโฟวิวตัวเป่า
ครับถ้าถ้าเอาผานก็ก็มีให้ก็เพิ่มนิดหน่อย
อืม ธนาคารก็มีให้อยู่
ครับ
นะก็เพิ่มอีกนิดนึง
ครับ
นะครับตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่
สี่หมื่นห้าพันบาท
สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทรถเป่าแล้วบ่ได้ร่วมผานเถอะมาถ้าร่วมผานก็ค่อยบวกอีกนิดนึง
ครับ
บวกอีกนิดนึงนะครับ อ่าเบอร์โทรใต้เม้นเลยนะครับ นะเบอร์โทรใต้เม้นเลยวันนี้มาอัปเดตภูมินอีกสาขาหนึ่ง นะครับอ่าเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ สนใจยังไงก็โทรสอบถามไม่ว่าจะเป็นผาน นะครับอ่าไถพวนผานสามผานสี่ นะครับรถไถเล็กนะครับ แล้วก็ซาลี่ นะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังประกอบกันอยู่ นะครับอ่ารถไถฟอร์ดสองเพานิวฮอลแลนด์ยังเหลืออยู่เนาะ
ครับไม่อยู่ครับ
อ่าตัวนี้ใส่งานอยู่เป็นปกติ
ใส่งาน ครับใส่งาน
นะก็เลยมาจอดขับมีคนซื้อก็จะขาย
ครับ
เนี่ยเครื่องแห้งๆเสือไล่ครับ ตัวนี้เครื่องอะไรฮะบูบินเนี่ย
สามเก้าสามศูนย์
สามเก้าสามศูนย์นะครับฟอร์ดตัวนี้ใครที่จะซื้อไปแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปติดคีบกับใส่เลย ได้เลย อุปกรณ์ที่ได้จะเป็นดันหน้ากับผานหลัง
ยังครับ
ดันหน้าผานหลัง นะครับฟอร์ดสองเพาที่เห็นถามกันอยู่นะครับ ตัวนี้ใช้งานอยู่เป็นปกติ นะครับเมืองเครื่องสภาพแห้งๆกันเลย เนี่ย สวยๆนะครับ สวยๆสวยๆ อ้าวสนใจเปิดไปราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวที่สามแสนครับ
สามแสนถ้วน
ครับพันหน้าพันหลังริมทะเบียน
นะครับ ผ่านหน้าผ่านหลังเล่มทะเบียนมีให้พร้อม
นี่ครับ
นะครับอ้าวโอเค เป็นยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับ โอเค